สวัสดีค่ะทุกๆท่านเลยนะคะที่ชอบดูซีรีส์จีนกันนะคะโอ้โหเป็นที่น่าเสียดายมากๆเลยนะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะจริงๆแล้วเนี่ยมีซีรีส์จีนเรื่องหนึ่งค่ะเป็นแนวผจญภัยขุดสุสานนะคะ South Sea Tomb ค่ะซึ่งสำหรับท่านที่เป็นแฟนๆของหูปาอี้เชอรี่หยางแล้วก็หวังพังจือนะคะก็คงอยากจะรอดูเรื่องนี้กันนะคะทาง Tencent Video หรือว่าถ้าเพื่อนๆที่เมืองไทยนะคะดูได้ที่ วี ที วี Thailand ค่ะแต่แล้วนะคะเรื่องนี้ก็ไม่ได้ on air ตามที่ได้ขึ้นป้ายเอาไว้จากทาง Tencent Video นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะตาม plan เดิมแล้วเนี่ยเรื่อง South Sea Tomb นะคะซึ่งก็จะเป็นภาคถัดมาแล้วนะคะของกลุ่มสามคนที่ไปลุยค่ะผจญภัยนะคะเพื่อที่จะล้างคำสาปแล้วก็ไปคือเขามีบรรพบุรุษนะคะที่มีความลับแล้วพวกเขานั้นก็ต้องไปหาคำตอบกันค่ะนั่นก็คือกลุ่มของหูปาอี้เชอรี่หยางแล้วก็หวังพังจือนะคะเจ้าอ้วนนั่นเองค่ะ plan ไว้สิบหกตอนแล้วก็ต้อง on air วันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะแต่แล้วก็ถูกถอดถอนออกไปจากตารางการออกอากาศค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะเราก็มาดูกันว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นนะคะสำหรับชื่อตอนนะคะถ้าแปลเป็นไทยแบบที่เอามาจากต้นตำรับจีนแท้ๆก็คือการกลับคืนสู่ทะเลจีนใต้นะคะไปสู่ไอ้ซากปรักหักพังนั่นแหละค่ะก็คือมันจะมีสุสานนะคะอยู่ที่ ด้านใต้ของพื้นทะเลนะคะของทะเลจีนใต้ค่ะซึ่งก็น่าดูมากเลยนะคะการผจญภัยก็น่าจะเริ่มขึ้นแล้วหวานเองชอบแนวนี้มากๆเลยแล้วก็ตามดูนะคะการผจญภัยของสามตัวละครนี้มาในทุกๆภาคเลยละค่ะอย่างไรก็ตามนะคะในคืนของวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะก่อนที่แบบว่าจะถึงวันที่ยี่สิบสองเนี่ยก็กลายเป็นว่าดาทาง Tencent Video นั้นก็โพสต์ข้อความขึ้นมานะคะซึ่งเนื้อหาของข้อความนี้แสดงให้เห็นว่าเนื่องจากว่าเรื่องนี้นะคะมีฉากเอฟเฟกต์พิเศษใต้น้ำเป็นจำนวนมากค่ะที่จะต้องได้รับการปรับปรุงนะคะดังนั้นจึงทำให้การชมเนี่ยละครเรื่องนี้ตามกำหนดเดิมในช่วงบ่ายของวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนนั้นต้องขอยกเลิกไปก่อนก็คือถูกยกเลิกไปนะคะดังนั้นแล้วนะคะมันก็เลยเหมือนกับว่ามีความไม่พร้อมนะคะขัดข้องทางเทคนิคค่ะก็เลยถอดเรื่องนี้ออกไปก่อนนะคะถามว่านะคะแล้วชาวเน็ตจีนเขาคิดอย่างนั้นไหมหรือว่าเรื่องนี้มีอะไรที่มันเป็นอุปสรรคหรือเปล่าหรือว่ามีดาราท่านใดหรือว่าฝ่ายทีมงานนะคะผลิตท่านใดที่มีปัญหาหรือเปล่านะคะก็มีชาวเน็ตจีนค่ะไปขุดขุดขุดนะคะพยายามที่จะหาว่าเอ๊ะตกลงแล้วอ่ะมันเป็นเหมือนทาง Tencent Video ประกาศมาหรือเปล่านะว่ามัน มันต้องแบบปรับปรุงเรื่องของฉากเอฟเฟกต์อะไรแบบนี้นะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยก็เลยไปหากันค่ะ เรื่องราวของสิ่งนะคะที่มันผิดต่อกฎหมายหรือว่ากฎของกฎเกณฑ์ของอะไรก็ตามในอุตสาหกรรมบันเทิงจีนไม่มีเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาหรือว่าบทละครไม่มีนะคะ ทีนี้เขาก็ไปดูกันว่าไอ้ในบรรดาผลงานนะคะ ไอ้ละครออนไลน์ก่อนหน้านี้นะคะ ก็เรื่องมันมีหลายๆเรื่องนะคะ ที่เคยแบบว่าไม่ได้ออกอากาศ เพราะว่าจะมีแบบดาราบ้างนะคะ ที่มีปัญหานะคะ แล้วว่าอาจจะเป็นหนึ่งในทีมงานหรือว่าอาจจะเป็นนะคะ ตัวของบริษัท Investor ที่เข้ามาร่วมงานนะคะ อยู่ในโปรเจกต์ของซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ แฟนแฟนละครจำนวนมากนะคะ ก็มีความรู้สึกว่าไม่ใช่จุดนั้นหรอกไม่น่าจะใช่ แต่ถ้าเป็นดาราอาจจะใช่ เพราะว่าตอนนี้มีดาราสมทบท่านหนึ่งนะคะ ก็คือคุณเฉินมู่ฉือค่ะ อุ๊ยตายแล้ว <laughs> ชื่อคุ้นเคยมากเลยนะคะ สุดหล่อของพวกเราค่ะ กล้ามแน่นมากๆนะคะ เฉินมู่ฉือนะคะ แฟนละครจีนบอกว่าเออ เนี่ยคนเนี้ยรู้สึกว่าตอนนี้ที่จีนนะคะ จะมีข่าวอะไรตุยๆขึ้นมาค่ะ แต่ว่ายังไม่ยืนยันนะคะ ว่าความผิดของเขาคืออะไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าชาวเน็ตจีนตั้งข้อสงสัยกันว่าอย่างไรค่ะ ก็คือนะคะ ในวงการซุบซิบซุบซิบนะคะก็คือเอ่อวงการบันเทิงจีนก็จะมีกลุ่มของนักข่าวนะคะ ที่เขาเรียกว่าคือเป็นนักข่าวสายบันเทิงที่ไม่ใช่ปาปารัสซี่อะค่ะ แต่ว่าเป็นนักข่าวสายซุบซิบ gossip นะคะ ก็บอกว่าคือเฉินมู่ฉีนะคะ เขานั้นแบบเป็นนักแสดงที่ตอนนี้กำลังมีชื่อเสียง แล้วก็แสดงในเฟิงเซินด้วยนะคะ เฟิงเซิน part หนึ่งก็เป็นคนที่กล้ามแน่นๆนะคะ lean lean หุ่นดีมากๆค่ะ จริงๆแล้วเขายังเป็นนักแสดงหนุ่มที่เรียกได้ว่านะคะ ยังไม่ค่อยมีคนรู้จักเท่าไหร่ แต่ว่าก็กำลังมาเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าผลงานได้รับการสนับสนุนมาเรื่อยๆค่ะ ทีนี้นะคะ ในข่าวซุบซิบก็บอกว่านะคะ มันมีปัญหาต่อเนื่องมาตั้งแต่ภาพยนตร์เรื่องเฟิงเซิน part หนึ่งอะค่ะ ที่มีข่าวลือเกี่ยวกับเฉินมู่ฉือนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ในเนื้อข่าวก็ไม่ได้บอกถึงรายละเอียดว่าตกลงมันผิดอะไรนะคะ ผิดศีลธรรม ผิดกฎอะไร อะไรเงี้ย ไม่มีเนาะ หวานก็ไปพยายามค้นหามานะคะ ก็ไม่มีชื่อของคุณเฉินมู่ฉือใดๆค่ะ ว่าเขานั้นจะถูกบันทึกไว้ว่าเขานั้นไปมีเรื่องราวอะไรที่มันจะเป็นจุดที่ทำให้ให้เกิดการให้เกิดการแบนขึ้นมาได้นะคะ จนกระทั่งถึงแบนไปถึงซีรีส์นะคะ ก็เอาเป็นว่าเรื่องนี้หวานว่าไม่ใช่หรอก ก็อาจจะเป็นเอ่ออะไรอะเนื้อหานะคะ ของของคนที่เป็นชาวเน็ตแล้วก็แบบพูดขึ้นมาเฉยๆ เพราะว่าตอนที่เฟิงเซินนะคะ แบบเอ่อฉายออกไปทั่วประเทศจีนในตอนนั้นน่ะ คือมันเป็นกระแสอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของกลุ่มคนที่ชอบนะคะ แล้วก็บางคนชอบ บางคนก็บอกว่าไม่ชอบ เพราะว่าเนื้อหามันสร้างมาจากตำนานโบราณของจีนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วจะให้มันมีความทันสมัยของเนื้อเรื่องอะไรแบบนี้มันก็เป็นไปไม่ได้แต่ถ้าเกิดจะดูความอลังการของฉากนะคะ เอฟเฟกต์ต่างๆ รวมทั้งพ็อปต่างๆ ที่มีในภาพยนตร์ หวานก็ว่าก็คุ้มอยู่นะ ส่วนดารานักแสดงพวกเขาก็ไม่ได้มีปัญหานะคะ ก็ ก็เอาเป็นว่าข่าวนี้ไม่ได้มีหลักฐานอะไรเลยนะคะ มีแต่แบบชาวเน็ตพูดขึ้นมาว่าเออพวกเขาเพ่งเล็งไปที่น่าจะเป็นศิลปินเฉินมู่ฉือหรือเปล่าที่เป็นแบบนักแสดงที่ไม่ดี แบบเป็นศิลปินที่แย่อยู่ในเรื่องนี้นะคะอุ้ยอะไรกันเนี่ย คือ <laughs> แบบคือก่อนหน้านี้นะคะ คุณอูเอ๋อซานค่ะ ซึ่งเป็นผู้กำกับเฟิงเซินนะคะ ก็ได้ยกเลิกความสนใจนะคะ เกี่ยวกับนักแสดงหลายๆคนรวมไปถึงเฉินมู่ฉือด้วยนะคะ ซึ่งเขานั้นคือทางด้านของผู้กำกับจะไม่พูดถึงเลยอะนะคะ ก็คือมันมีข่าวว่าแบบเออประพฤติตัวไม่เหมาะสมเอาเป็นว่านะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้มีหลักฐานอะไรว่าคุณเฉินมู่ฉือนั้นไปทำอะไรมานะคะ ณ จุดนี้ค่ะ แต่ก็มีข่าวซุบซิบแค่บอกว่านะคะ ขนาดผู้กำกับเนี่ยเวลาที่ไป present น่ะ present เกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องเฟิงเซิน part หนึ่งนะคะ ก็ไม่ได้มีการพูดถึงแบบคุณเฉินมู่ฉืออะไรแบบนี้ค่ะ เหมือนกับว่าโดนตัดหางปล่อยวัดไปเดาๆประมาณนี้นะคะ ก็คือชาวเน็ตเขาพูดกันประมาณนี้ค่ะ <laughs> ก็เอาเป็นว่านะคะ ณ จุดนี้นะคะ ชาวเน็ตจีนเนี่ยด้วยความที่ประชากรเขาเยอะนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ เวลาที่แบบเออมันมีกระแสต่อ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 กันไปนะคะ มันเลยทำให้เหมือนกับมีพลังมากในการสร้างข่าวลือขึ้นมาค่ะ แล้วก็การกล่าวอ้างบางครั้งมันก็ไม่ได้มีมูลความจริงเลย เอาจริงๆนะคะ เท่าที่ไปอ่านดูขนาดเราเราไปอ่านดูเรายังรู้สึกว่าเอาอะไรมาพูดเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ณ จุดนี้ก็คิดว่านะคะ ไม่ใช่หรอกไอ้ South Sea Tomb นะคะ น่าจะเป็นเรื่องราวอย่างที่ทาง Tencent Video เขาประกาศมานั่นแหละว่ามันขัดข้องทางเทคนิคนะคะ ก็เลยยังไม่สามารถที่จะเอามาออกอากาศได้ตามกำหนดเดิมค่ะ ไม่น่าจะเป็นเรื่องของเฉินมู่ฉือนะคะ แต่ทีนี้สิ่งที่จะสามารถพิสูจน์ได้นะคะ นั่นก็คือว่าหลังจากที่เรื่องนี้ on air ไปแล้วนะคะ ถ้าไม่มีฉากของคุณเฉินมู่ฉือให้เราเห็นเลยในซีรีส์เรื่องนี้นั่นแหละค่ะ มาแล้วค่ะ มีปัญหาแน่ๆ นั่นก็หมายความว่าในการที่ในการที่จะต้องเอาไปปรับปรุงด้านเทคนิคในครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องราวของเอฟเฟกต์นะคะ ก็จะต้องไปตัดเอาฉากที่มีคุณเฉินมู่ฉือนั้นออกไปจากหน้าจอค่ะเพื่อนๆ หลังจากนั้นนะคะ พวกเราถึงจะพิสูจน์ได้ว่าตกลงแล้วมันเป็นมันเป็นเรื่องของของการแบนศิลปินจริงหรือเปล่านะคะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะคะ คือเขาถ่ายทำเนี่ย คือ plan มาทุกๆภาคมันก็ไม่เกิน สิบหก ตอนอยู่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าไปตัด <laughs> ถ้าไปตัดโน่นนี่ออกนะคะ มันจะเหลือกี่ตอนกันนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องรอดูนะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ย คือไอ้ค่าใช้จ่ายนะคะ ในส่วนที่เป็นการผลิตการตัดต่ออะไรแบบนี้ทุกสิ่งทุกอย่างทุกวินาทีมันก็มีมันก็เป็นเรื่องของเงินนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิด on air ได้ก็ควรจะรีบ on air ค่ะเอานะคะ ทีนี้ก็ไปนะคะดูกันว่างว่าสื่ออื่นๆนะคะ หวานก็ไปดูที่โซโฮแล้วก็ที่อื่นนะคะ ก็ไม่ได้มีการยืนยันนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีการพูดถึงว่าคุณเฉินมู่ฉือนั้นจะเป็นศิลปินที่ไม่ดีตรงไหนนะคะ ไม่มีอ่ะ ไม่มี เออไม่มีเลยนะคะ เออเนี่ยก็ดูทุกอย่างแล้วนะคะ ทุกๆแพลตฟอร์มแล้วนะคะ ก็เอาเป็นว่าค่ะชาวเน็ตนะคะไอ้กลุ่มนี้ที่แบบเต้าข่าวขึ้นมาก็ไม่น่าจะใช่อ่ะอืออ่ะเราก็ยังเชื่อมั่นในตัวคุณเฉินมู่ฉืออยู่นะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ เรื่องนี้นะคะตัวเด่นก็ต้องเป็นนะคะ ตัวละครสามตัวก็คือหูปาอี้นะคะเชอรี่หยางของแอดวานแล้วก็หวังพังจือค่ะเจ้าอ้วนนะคะ เสี่ยอ้วนนะคะเอาละค่ะพวกเราก็รอดูเรื่องนี้กันนะคะ ใกล้แบบว่าสร้างไปจนแบบจะจบเรื่องราวแล้วนะคะ ของซีรีส์แบบว่าเนี่ยคนแบบขุดสุสานนะคะ มีความสุขมากๆกับการได้ดูเรียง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 กันมาเลยนะคะเอาละค่ะใครนะคะที่รอชมเรื่องนี้อยู่บ้าง แล้วก็ท่านใดนะคะที่เคยแบบไปเจอข่าวของคุณเฉินมู่ฉือนะคะ ก็มาเมาท์มอยนะคะ ให้แอดหวานฟังบ้างเนาะที่ช่องคอมเมนต์นะคะ แต่ว่าแอดหวานไปหาแล้วมันก็เป็นแค่แค่แบบชาวเน็ตเขาพูดกันเกี่ยวกับเรื่องภาพยนตร์เฟิงเซินที่ออกมานะคะ แล้วทางเหมือนผู้กำกับเขาก็จะมีความเหมือนเหมือนจะแบบไม่พูดถึงนะคะ มีตัวละครไม่เฉพาะคุณเฉินมู่ฉือนะคะ ยังมีท่านอื่นๆอีกด้วยที่ที่คุณอูเออร์ซานเนี่ยก็ไม่ได้ คือไม่ไม่พูดถึงไม่เจาะจงไม่อะไรเลยนะคะ เหมือนตัดหางปล่อยวัดนักแสดงอย่างไรอย่างนั้นเลยค่ะ เอาละค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ มีความสุขกันมากๆหวานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ